นี่คือสิ่งที่เทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้านการทำธุรกิจ โครงการสยามที่รัก แพลตฟอร์มการท่องเที่ยวเสมือนจริง
การท่องเที่ยวเนี่ยหรือว่าการบอกเล่าประวัติศาสตร์ หรือการบอกเล่าวัฒนธรรมของเราเนี่ยจะเป็นในเชิงวิชาการ โบเลยคิดว่าการนำแอปพลิเคชันตัว เอ อาร์ คือภาพเสมือนจริง คือสร้างความสนุกโดยไม่ต้องไปไปอิงเชิงวิชาการทำให้นักท่องเที่ยวทำให้คนทั่วโลกได้เห็นความสนุก แล้วก็เริ่ม enjoy ไปกับมัน แล้วก็เข้าถึงในความรู้สึกได้ง่ายทำให้เป็นที่รู้จักได้รวดเร็ว แล้วก็รู้สึกว่าตัวเนี้ยเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวได้จริงๆค่ะ
เป็นบริการเพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้าถึงสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนใต้ได้ง่ายยิ่งขึ้น โดยพัฒนาระบบ Traveler Souvenir เอ อาร์ โดยจะนำข้อมูลของแหล่งท่องเที่ยวและร้านค้าต่างๆในพื้นที่เข้ามาสู่ระบบแพลตฟอร์ม และยังมีรูปแบบการเก็บข้อมูล เป็นการเก็บข้อมูลที่รองรับข้อมูลจำนวนมาก อีกทั้งยังสามารถนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ และแพลตฟอร์มยังสร้างความแตกต่างในการท่องเที่ยวผ่าน เอ อาร์ ทรี ดี Animation ซึ่งสามารถดูเส้นทางการท่องเที่ยวที่มีดีไซน์เอกลักษณ์ของแหล่งท่องเที่ยว เทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มความหลากหลายในการท่องเที่ยว โลกยุคใหม่ โลกที่ต้องใช้เทคโนโลยี ร่วมสนับสนุนโดย สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน